คันนี้เนี่ยเป็น 350 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นโตเกียวดริฟต์เลย
ครับ
คือต้องบอกแม่งคันเดียวในประเทศไทย และคันเดียวในโลกเลยก็ได้ ครับวันนี้ฮะมี 350Z นะครับ Fairlady เปิดประทุนนะครับ เป็นรุ่นที่สวยมากแต่งแบบ Rocket Bunny ตีโป่งหมดเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเจ้าของรถนะครับเป็นใครมาจากไหนนะฮะแล้วขับมาที่ไหนครับ นี่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้ยตกใจเลย
อุ๊ย
นี่ผมว่าพี่ตัวดำๆน่าจะเป็นคนใต้แน่เลย
คนใต้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มาจากไหนครับพี่
จากสุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานี
ครับ
ขับมา600โลนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ แล้วจะบอกว่าจะมาทำสีอะไร เดี๋ยวติดตามชมครับทำอาชีพอะไรครับพี่กะเพราถาดใช่ไหม
ผมกะเพราถาดครับผม
แบรนด์อะไรครับพี่
ตักกะเพราถาดครับ
ตักกะเพราถาดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะนี่ตามมาด้วยนะครับ ตักกะเพราถาดขายมากี่ปีแล้วพี่
ผมเจ๊เริ่มมาประมาณ3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปี
ครับ
จ้าดนะฮะของจริงนะครับมา
เดี๋ยวลองรอเจอเจ๊เจ๊ก่อน
รอเจ๊มาเจอเจ๊กันดีกว่านะนี่คือแบบพี่เขาเป็นคนเอารถมาให้เขาบอกว่า FC เรานะฮะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้องครับ
พี่ก้องห้วยไร่ครับสวัสดีครับ
ครับ หนุ่มครับ
หนุ่มโอ้หนุ่มสอนรามโอ้โหไปเก่าเกินเอาหนุ่มกะลาแล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะกับรถคันนี้นะครับ Z350 ไปชมกันก่อนทำ บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับ ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ฮะหลังจากที่เราเอารถพี่เขามาเนี่ยลวดลายเขานะครับ เหมือนเสือดาว เหมือนจาคั่วเหมือนหิวโหยเหมือนเสือหิวก็ไม่ใช่นะครับรถดีกว่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ย มันจะพิลึกพิลั่นหรือจะสวยขนาดไหนไปชมกัน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นไงฮะสำหรับคนที่อยู่ข้างๆนี่ผมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นใคร เขาคือใครเขามาจากไหน และเขาเกิดจากอะไรไม่ใช่ โอเคนะครับเขาคือพี่อะไรครับพี่
ชื่อกล้องครับ
พี่ก้องห้วยไร่อาร์ตพี่ก้องเปลี่ยนไปโอเคพี่ก้องนี่เป็นหน้าที่คือคนขับรถให้กับ
ใช่ครับให้กับเจ๊ครับ
เจ๊ เจ๊นี่ก็คือเจ๊เจ้าของอะไรบ้างครับ
แกทำโครงการบ้านครับที่สุราษฎร์ครับผม
โครงการบ้าน สังหาริมทรัพย์แล้วที่สำคัญ
ใช่ครับ
รวยจากธุรกิจอะไรฮะ
แล้วก็ทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพราถาดนะครับ
ครับผม
ยุคแรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่อเจ๊เลยนะ
เจ๊ออฟครับ
อ๋อรู้ว่าเจ๊จงไม่ใช่นี่มันขายหมู โอเคเจออฟนะครับเจออฟเนี่ยทำธุรกิจกะเพรามากี่ปีแล้วพี่
ก็ สัก
เตาถ่าน
ประมาณ4 ปีครับ 3-4 ปี
4-5 ปี ช่วงโควิดเลยนะฮะ
ช่วงโควิดครับก่อนโควิดปีหนึ่ง
ก่อนโควิดปีหนึ่งแล้วก็พลิกผันคือเขาจะขายอยู่ในห้างอย่างเดียว
ครับ ครับผมก็ในเครือเซ็นทรัล
เครดิตทันของเขาหมดเลยพุทธคอร์ด
ครับฟู้ดคอร์ท ทั้งหมดเลย
อ่ะโอเคนะครับทำไมเขาชอบแฟร์เลดี้เดี๋ยวต้องถามก่อนโดนจิตโดนใจนี่คือใครเอารถมาแล้วก็ทำลายแบบนี้โดนจิตเอาร้านผมก่อนใครเป็นคนชวนมา
คือจริงๆติดตามพี่บอยมาตั้งแต่นานมากครับก่อนโควิดประมาณสัก 5-6 ปีครับ
โอ้โหเรานี่เป็นหัวโบราณในตำนานจริงๆครับ
ครับติดตามมาตั้งแต่ตอนที่บิ๊กซีปากน้ำเลย
คือเจไม่ได้เกี่ยวเลย
ครับพอเจ๊จะทำปุ๊บก็แนะนำยิงมาที่นี่เลย
เจไม่เกี่ยว คือเจไม่เกี่ยวแต่แนะนำได้
ครับ
เจก็ตามเราอยู่แล้วเพราะว่าเรามือขวาครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันฮะมานะฮะคันนี้เนี่ยเป็น350นะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโตเกียวดริฟต์เลยนะฮะแล้วก็มาทำเป็นเสือดาวถามเสือดาวคือเขาชอบเสือดาวเพราะอะไร
เจ๊ชอบลายเสือครับโดยเฉพาะพวกเสือดาวเสือจากัว
ลายเสือ เสือจากัว
ครับแกจะชอบเสือจะมีพวกชุดลายเสือรองเท้าลายเสือของแกจะ
สายมงสายมูไหมเขาสายมูไหม
นั่นเลย สายมูด้วยครับ
สายมูด้วยฮะก็เลยชอบแนวนี้มา
ชอบแนวนี้
คือต้องบอกแม่งคันเดียวในประเทศไทยและคันเดียวในโลกเลยก็ได้ที่เป็น Fairlady 350 ลายเสือดาวนะครับมาเดี๋ยวเรามาเข้าได้กันคันนี้เนี่ยต้องแต่ง Rocket Bunny หมดนะครับดูการเก็บงานของเรานะฮะกระโปรงหน้าอะไรเงี้ยฮะแล้วด้านหน้าก็จะเป็นพวก part โรเวน part ของ 350 นะฮะล้อก็เป็น W Work นะครับรุ่น F1 นะฮะตัวนี้หน้ากว้างลึกมากล้อแท้แน่นอนแล้วก็ตีโป่งด้วย Rocket Bunny นะครับมันจะมีโป่งเนี่ย ครูดูเลย จะมีโป่งให้หมดเลยนะ คือเก็บงานเนียนมากอะ มองไม่ออกว่าแรปด้วยซ้ำเอาเถอะ ถ้าไม่เหยียบหน้านะรถที่ครึ่งตึก ถ้าไม่มีรูปใน นั้นนะไม่ใช่ร้านกูบอกได้เลยและยิ่งลงมาจากร้านพี่บอยด้วยทุกคนต้องถ่ายฮะเพราะว่าเป็นอะไรที่แปลกอยู่แล้วฮะนะตัวนี้ก็เป็นตัวกระจกเป็นคาร์บอนนะครับ ปากคาร์บอนก่อนแล้วก็มีสเกิร์ตเป็นคาร์บอนนะครับตัดด้วยนะฮะลายเสือดาวหมดเลยนะฮะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้เป็นเปิดประทุนนะหลังคาแดงนะฮะนี่ นะฮะขึ้นให้ คือทุกอย่างสัดส่วนนะฮะเนี่ย คือ บอกว่าสุดจัดจริงๆฮะ นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัว350แล้วก็มีการตัด diffuser ด้านหลังเป็นคาร์บอนนะครับ นะฮะแล้วก็ติดด้วยดำด้านติดด้วยดำเงาตามขอบเล่นขอบรถคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูดูฮะ นี่ฮะเป็นรถสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วยดำนะฮะ อารมณ์ก็ประมาณเหมือนกับว่าเธอออกลายเข้ามา มัดใจทีละเต้น
เธอปล่อยใยบางๆ มัดใจทีละเส้น
โหเพลงเก่ามากเลยเฮียกูเกิดทันด้วยมาดูโป่งฝั่งนี้นะฮะ ก็นี่ฮะ Rocket Bunny เก็บงานคมมากนะฮะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ detail ดูภายในก็เอกลักษณ์ของเขานะฮะเป็นสีดำนะฮะ ภายในก็ติดเข้าด้านข้างนิดหน่อยนะฮะ ประตูก็เป็นแนวนี้ฮะบอกได้เลยคันนี้นะเหยียบเบาไม่ได้ครับเต้นเป็นจิงโจ้เลยอ่ะคันเร่งเบามากแล้วพุ่งแม่พร้อมที่จะพุ่งอย่างเดียวสำหรับรถผู้หญิงขับนะ Fairlady ผมจริง350ตัวเนี้ยมันสำหรับเป็นรถผู้หญิงที่เขาทำให้ผู้หญิงขับเพราะว่าด้วยการอัตราเร่งแล้วก็พวงมาลัยเบาทุกอย่างก็จะเป็นเขาลงคันเร่งดีมากนะมา ขอบคุณมากครับพี่มาเข้ามาต่อพี่
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าก่อน มานี่คือแบบตกใจนะเปิดผ้ามา
ตกใจมากครับ
นะจริงๆเห็นในรูปในเพจอยู่แล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับแต่ว่า
แล้วว่าในเพจก็จะไม่ขนาดนี้นะ
ใช่ครับคือตัวจริงโหดโหดมากครับสวย
ตัวจริงโหดกว่า โหดมากดุมากนี่เขาเรียกว่ามีถุงลมด้วยนะเป็นลิฟต์ด้วยมีขึ้นมีลงจริงๆก็กอดเตี้ยเลยฮะจะต่อเตี้ยจะโหดกว่านี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บงานอีกนิดหน่อยแล้วก็จะส่งลูกค้านะครับสำหรับวันนี้โอเคไหม
โอเคมากครับพี่
ชอบถูกใจ
เจ๊ถูกใจ
มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็ ขอบคุณคนใต้นะฮะแต่ว่าเอ็นดูผมด้วยแล้วกันเพราะว่าไปครั้งที่แล้วที่ไปหาดใหญ่สงขลาโอ้โหแบบ FC นะครับผมไปทะเลนะผมไม่ได้นั่งเลยพี่ เดินมาถ่ายเดินมาถ่ายบอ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 ยคือผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมเนี่ยไป ทำให้คนใต้ชื่นชอบในผลงานผมขนาดนี้นะสำหรับคนที่ชื่นชอบผลงานผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอบคุณเหมือนกันนะฮะอ่ะมา
ขอบคุณมากครับบอยครับ
ยังไงก็มีอะไรก็เข้ามานะพี่นะ
ได้เลยครับ
ถ้าเปิดหาดใหญ่เมื่อไหร่ก็มาเก็บงานที่นู่นได้
ได้เลยครับพี่
จะได้ไม่ต้องเก็บมาไกลนะ
ครับได้เลยครับ
โอเคงั้นคลิปหน้าต่อไปจะเป็นรถอะไรไปติดตามชมไป let's go โอเคเป็นไงกันบ้างครับสังเกตไหมฮะว่าลายเสือดาวเนี่ยมันจะมีสีอ่อนสีเข้มสีส้มอ่อนสีส้มเข้มนะฮะแล้วก็ต่อลายกันนะคือแบบบอกตรงๆนะลายนี้ค่อนข้างยากมาก ก็อยากจะบอกว่าอะไรที่มันยากแล้วเราทำสำเร็จเนี่ยมันภูมิใจมากๆนะสำหรับบอยสติ๊กเกอร์นี่ก็คืออยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ ทำให้ลูกค้าภูมิใจสินค้าเราเพราะเราตั้งใจ นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากสวัสดีครับไปชมคลิปหน้าต่อไปบาย